บางทีอ่ะเราก็งงกับเหตุผลในการปล่อยสินเชื่อบ้านกับทางธนาคารเหมือนกันนะ อันนี้ผิดถูกยังไงใครมีประสบการณ์ก็มาบอกเล่ากันได้นะคะ แต่ในส่วนตัวของเราอ่ะมีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท เปิดบริษัทมาแล้วก็ หลักเกณฑ์เขาเนี่ยเข้า เงื่อนไขธนาคารทุกอย่าง แต่ทีนี้วงเงินในการกู้อ่ะ คือมันก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะ วงเงินในการกู้อ่ะ เขาอะมีรายได้สุทธิหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ เดือนหนึ่งเนี่ย100,000 บาทใช่ไหม แต่ทีเนี้ยธนาคารอ่ะเขาคำนวณให้ประมาณ 10-20% ของรายได้สุทธิ สมมุติว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับการค้าขายก็เขามีแยกจำแนกด้วยนะ บางประเภทที่เปิดบริษัทที่ไม่ใช่เกี่ยวกับค้าขายก็อาจจะได้แค่ 10% ค้าขายได้ 20% อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่หลักเกณฑ์ของธนาคาร แต่ทีเนี้ยน้องเขาอะ ได้ 20% ของรายได้สุทธิ เท่ากับว่ารายได้เขา 100,000 เนี่ยเขาจะมีเงิน 20,000 อะมาคำนวณในการกู้ซื้อบ้าน เพราะฉะนั้น 20,000 เนี่ยน้องเขาก็จะซื้อบ้านได้แค่หลังละประมาณ 2 ล้านกว่า 2 ล้าน 5 2 ล้าน 6 2 ล้าน 7 อันนี้ในกรณีที่แบบว่าไม่มีภาระเรื่องผ่อนรถผ่อนอะไรนะ แต่กลับกัน ลูกน้องในบริษัท ก็ทำงานฝ่ายการตลาดของบริษัทของเขาเนี่ย แต่ก็ฐานเงินเดือนอะ 25,000 แล้วก็มีค่าคอมหนูถ้าขายได้เยอะอย่างนี้ใช่ไหมก็จะมีค่าคอมตกแล้วรายเดือนเนี่ยก็จะได้ประมาณ 35,000 40,000 อะไรก็แล้วแต่แต่ละเดือนไม่เท่ากันกลับกลายเป็นว่าลูกน้องเนี่ย ไปกู้ซื้อบ้านเนี่ยได้ประมาณราคา3 ล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยได้มากกว่าเจ้าของบริษัท เราก็งงเนาะว่า ธนาคารเขาคำนวณแบบนี้ใช่ไหม ความมั่นคงของลูกน้องบริษัทเนี่ยมั่นคงกว่าเจ้าของบริษัทใช่ไหมคะการกู้มันก็เลยได้วงเงินสูงกว่า ใครมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้เอามาแชร์กันนะคะ ก็กลับกลายเป็นว่าน้องคนนี้ก็ กู้บ้านได้แค่2 ล้านกว่าๆอย่างเงี้ย เราก็งงเหตุผลของธนาคารเหมือนกันนะคะมันก็อาจจะมีหลายปัจจัยอะเนาะที่เขาเอามาคำนวณมาคิดอะไรอย่างเงี้ยความเสี่ยง ของลูกจ้างกับเจ้าของบริษัท